มีน้ำให้น้องทานก่อนไหม
ครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาวันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับดีใจมากๆครับ
อ่า ดีใจมากๆเลย แล้วก็ทาง DestinyClinic นะคะก็อยากจะต้องขอขออนุญาตนะคะ จองตัวน้องไปเลยนะคะ อี พี สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ครับเรียกว่าได้ลองสิ่งอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำในชีวิตนะครับแล้วก็ได้เรียกว่าค้นพบ
ค่ะ อ่า
ในสิ่งที่ไม่ใช่ทางตัวเองนะฮะก็เรียกว่าได้รู้อย่างว่าเอ้ยเราไม่ถนัดสายนี้เราจะไปสายนี้ดีกว่า
อ่า อะไร
ครับผม
โอเค
ประมาณนั้นครับแต่เพื่อนผมนี่เขากินมากๆนะฮะยังไงครับคุณเล่ามาสิครับ
ยังไงคะ
ก็เป็นหนึ่งในความฝันของผมนะครับตอนเด็กๆเลยได้มาดูรถครับ แล้วก็ค้นพบว่าอย่างที่ณนนท์รู้สึกแหละตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยเราชอบรถเราขับรถอะไรเงี้ยมันน่าจะชิลๆแต่ถึงเวลาความรู้สึกไม่ต่างกัน กินอะไรเข้าไป
เออ
ก็จะออกมาหมดตรงนั้นเลยใช่ครับ
นะคะที่ณนนท์เรียนอยู่
ว่า อี พี หกครับ
อี พี หก
กินเผ็ดๆนะครับ อันนั้นทรมานสุดแล้ว แล้วก็กินเยอะอะครับแบบว่า
อ่ะ
ไม่รู้อะกินกินกินจนกินจนทรมานอะ
เหรอคะ
คือคือคือก่อนก่อนถ่ายเขาก็จะแบบตั้งของไว้ แล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินผมก็แบบอ่าเที่ยงพอดีซัดเต็มที่เลยถึงเวลาคิวเล่นถ่ายจริงกินไม่ได้ครับแน่นไปหมดเลยอะ
คือ อี พี นี้
ใช่ อี พี นี้แต่ก็สู้ก็เหมือนสู้มากแต่อาหารสู้กลับ
สู้กับเรามาก่อนนะคะโอเคแล้วส่วนน้องณนนท์ล่ะคะ
ใช่ครับ
อี พี ไหนที่รู้สึกว่าสู้ชีวิตแบบชีวิตสู้กับเรา
สำหรับผมรู้สึกว่าที่ไปโฟร์เฮาส์น่าจะสู้ที่สุดครับ
อ่ะ
เรียกว่าสู้จริงๆได้ได้แต่ถ่ายไปแล้วก็ได้แต่คุยได้แต่เดินไปคุยกับโอมว่ามึง
จ้ะ
กูเพิ่งได้ยินประโยคว่าเราสู้ชีวิตและชีวิตสู้กลับกูเพิ่งเห็นเป็นรูปธรรมก็วันนี้แหละ หลายรอบมากครับคือเหมือนแบบเราเราพยายามสู้เราพยายามสู้น้ำก็สู้เรากลับเราพยายามสู้พยายามสู้น้ำก็สู้เรากลับอะไรอย่างเงี้ยครับวันนั้นก็ร่วมระดับหนึ่งครับผม
กี่รอบผมได้
อ่า
กลับไปปวดทั้งตัวเลยครับ
นะคะ
ใช่ครับ
โอเคนะคะถ้าไม่เรียกแทนกันด้วยชื่ออ่าอีกคำถามหนึ่งนะคะที่ฝากจากแฟนคลับนะคะถ้าไม่เรียกแทนกันด้วยชื่อจะเปลี่ยนเป็นเรียกกันว่าอะไรนะคะเดี๋ยวถามน้องโอมก่อนถามน้องโอมก่อน เรียกกันว่าอะไรดี
ปกติจะเรียกนนท์นนท์ถ้าไม่เรียกถ้าไม่เรียกเป็นชื่อก็ เฮ้ยเพื่อน เพื่อน ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ใช่
ณนนท์ล่ะคะ
ส่วนใหญ่ผมจะเรียกมึงครับ
โอเครู้เรื่องจบเดียว
เพ
จบเดียว
ราะเพราะเพราะว่าไอ้เวลาทำงานด้วยกันเนี่ยมันมีมันจะมีเด็กอยู่แค่สองคน
อ่า
ดังนั้นเราไม่สามารถเป็นมึงคนอื่นได้แน่นอนเพราะว่าพี่เขาโตกว่าเราทุกคนเลยครับเราก็เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงเอออันนี้ประมาณนี้โอเคอันนี้อย่างนี้ได้ป่าวะอ่าอ่าโอเคใช่ครับผม
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวรู้เรื่องจบเดียวนะคะโอ้
คิดว่าเอาร่างกายไปใช้ให้หนักที่สุดครับ
โห รักพี่มาก
อย่างเช่นวิ่งมาราธอนสี่สองกิโลยกน้ำหนักเออสองร้อยกว่ากิโลหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
เยี่ยม เยี่ยม
ท่าฟิตเนสต่างๆที่ที่เราทำไม่ค่อยได้
ที่ advance สุด
ใช่ที่ advance ที่สุดครับ
สุดยอดมากค่ะ
ใช่ครับผม
สุดๆนะคะ
ครับ
อ่ะทางน้องโอมบ้าง
ผมก็มีแผนครับ
อ๋อ
ผมอยากไปเรียนรู้อาหารทุกอย่างทุกประเทศทุกประเภทบนโลกที่ณนนท์ดูกินแล้วอร่อยจังเลยนะดูแบบ enjoy eating มากใน story มีแต่กินกินกินผมอยากรู้ว่า ผมจะต้องไม่ใช่คือ ผมอยากรู้ว่าผมจะต้องทำยังไงบ้างถึงการที่ผมไปกินอะไรอย่างนึงผมจะรู้สึกว่าเนี่ยอยากอัพลง story บ้างว่ะ
อ่า
อยากรู้ว่า เขาไม่รู้ส่วนไหนของลิ้นส่วนไหนอะไรอยู่ในท้อง
อ่า
ครับประมาณนั้น
เป็นเรื่องของกินนะคะพูดถึงในเรื่องของสามสิ่งในชีวิตบ้างดีกว่านะคะที่ขาดไม่ได้นะคะที่ต้องพกไปตลอดนะคะในส่วนของน้องณนนท์สามสิ่งในชีวิตที่ต้องพกตลอดมีอะไรบ้างคะ
เอ่อโทรศัพท์ครับ
อ่ะ
หูฟังครับแล้วก็สมุดเขียนเพลงครับ
อะไรนะคะสมุด
สมุดเขียนเพลงครับสมุดทำสมุดทำงานครับ
อ่า
สมุดทำงานใช่ครับ
สามสิ่ง สามสิ่งนี้อ่ะส่วนของน้องโอมคิดอยู่นะคะได้เลยมีอะไรบ้างคะ
อ่ะโทรศัพท์มือถือก่อน
อ่า
ดีเทนเนอร์
จ้ะ
อ่าชุดชั้นในครับ
น่ารักเนอะ น่ารักนะคะพูดถึงในเรื่องของแฟชั่นนิดนึงนะคะมีแฟชั่นสไตล์ไหนไหมที่อยากจะให้อีกฝ่ายหนึ่งแต่งตัวนะคะเปลี่ยนสไตล์นะคะมีแฟชั่นสไตล์ไหนไหมที่อยากให้อีกฝ่ายแต่ง เอาน้องโอมก่อนบ้างน้องโอมอยากให้น้องณนนท์แต่งแบบไหนในสไตล์แบบไหนคะ
เฮ้ยผมอยากลองดูนะนนแต่งแบบแก๊งสเตอร์แบบแก๊งสเตอร์เลย คาดเสื้อหนังแบบยาวๆยาว
เยอะ เยอะ
ใส่สร้อยทองเยอะๆ
โอ้โหสุดยอด
กางเกงตัวใหญ่ๆเสื้อตัวใหญ่ๆให้อยู่ยาวยาวยาว
อ่ะ โอ้แกล้งเพื่อนตลอด
อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง
อยากเห็นใช่ไหม อยากเห็นอ่ะส่วนของณนนท์นะคะ
ครับ ผมยังไม่รู้เลยครับว่าแฟชั่นมันมีแขนงไหนบ้างครับผม
อ่ะ
ใช่ครับ
แฟชั่นยังไงก็ได้อะที่อยากเห็นแบบน้องโอมแต่ง
อ๋อ เอ่อใส่เดรสครับ
โอ้ ชุดพี่จิ๊บไปเหรอ
เออมีมี YouTube ตอนนึงผมเคยไปใส่แล้วแล้วคิดว่ามันเป็นมันเป็นยูนิเซ็กซ์แล้วรู้สึกว่าน่าโอมน่าจะลองใส่ดู
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
ใช่
มีมีมีเดรสแบบนึงที่อยากลองอยู่ที่ที่ใส่แล้วมันเด้งๆเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมที่ที่เรายืนอยู่เฉยๆแล้วอย่างเงี้ยเราเดรสมันจะเด้งเหมือนแบบดึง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 อะ
อ๋อ บอลลูนบอลลูน
โค ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกบอลลูนเป็นแบบบอลลูนบอลลูนใช่ไหม
บอลลูน อ่าใช่ครับ
กลม
อ๋อที่มันเป็นโครงข้างใน
ใช่
ๆใช่
ใช่ไหม
ที่ที่ในคลิปเขาเต้นสี่คนอ่ะเคยเห็น
ใช่เป็นกลม
อะไรนะ
เออ
อะอะไรสี่คนนะ
เต้นเต้นกันสี่คนใส่ใส่เดรสแบบนั้นเคยเห็นไหมไม่รู้เดี๋ยวไปลองหาให้ดู
ๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ น้องน้องโอมพี่จิ๊บพูดจริงๆนะตอนนี้รู้สึกว่าน้องโอมนะคะอยากแต่งจริงๆแล้วแหละ <laughs> คือเหมือนแบบ
น่าสนใจนะเป็นแบบดูแบบเป็นมิติใหม่ดี
เหมือนแบบนนท์เขารู้ใจอ่ะนะคะว่าน้องโอมอยากใส่อยากจริงๆอยากลองมันมันก็จะเป็น
ใช่ใช่ อยากอยากลองดูครับว่ามันเป็นยังไงครับ
feel สบายๆพี่จิ๊บบอกว่าจิ๊บเคยใส่มันจะเย็นๆเวลาเดินลมจะโกรกข้างสบายมากนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมเคยใส่แล้วครับสบายมากเลยครับ
ครับผม
สบายเนาะโอเค
รู้รู้สึกโล่งๆใช่ครับ
โอเคค่ะนะคะไปต่อนิดนึงค่ะถ้าเลือกหนังที่ต้องดูด้วย กันหนึ่งเรื่องนะคะจะชวนกันดูหนังแนวไหน อ่ะ
หนังแนว romantic comedy ครับ Coming of Age ย้อนยุคอารมณ์แบบ My Precious อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อยากดูใช่ครับผม ขอมาเพราะหนึ่งเรื่องว่าเรื่องเนี้ยมึงไม่ว่างก็ต้องไปดูกับกู
ตอนนะมึงรู้ใช่ไหมว่ารอบสื่อเราต้องไปดูด้วยกันนะ มึงรู้ใช่ไหมว่าเราต้องไปด้วยกันอยู่แล้ว ครับเราเราไม่ได้มาขายของเลยนะว่า My Precious เดี๋ยวเราจะเข้าปีนี้ไม่ไม่ไม่ได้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 ขายของ
อ่า ใช่ไม่ไม่ได้ขาย แต่แค่อยาก
ครับคิดว่าคิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูในปีนี้แน่นอนครับผม
ใช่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 
ใช่ครับคิดว่าเออรอดูนะครับผมฝากด้วยครับ
เออโอเคจบเดียวรู้เรื่องนะคะถ้าชวนกันค่ะถ้าชวนกันไปทำกิจกรรมแบบลุยแบบ
ครับผม
adventure จะชวนกันไปทำอะไรครับ นะครับเดี๋ยวถามน้องณนนท์ก่อน เราไปทำอะไรกันดีนะ
โอคาครับ
อ่า
โอคาครับ
โกคาร์ทอีก
ใช่ครับ
อ่ะ
อันนี้ adventure พอไหมฮะ
ได้ครับ
อะไรนะคะ
adventure พอไหมครับ
แล้วแต่เลย
อะไรนะ
นักกีฬา
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินนะต่อเลย
ไม่ไม่ได้
เอาคำถามว่าอะไรนะว่าจะชวนกันไปทำอะไร
คำถามคือถ้าชวนไปทำกิจกรรมแบบลุย
และชวนแล้วเขาไปหรือเปล่า ถ้าชวนแล้วเขาไม่ไปก็เป็นบันจี้จัมป์เพราะเขาไม่ยอมไปกับผม
เออ เออ ทำไมอ่ะ
เอางี้เอางี้ขี่รถ buggy ในป่า รถ buggy อารมณ์แบบรถลุยป่าขี่ในป่า
ไอเอทีวีอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ เอ ที วี แต่เป็นรถเอ
เอทีเป็นรถจริงเหรอ
ทีวีมันเป็นมอเตอร์ไซค์
อ่า
แต่ buggy เป็นรถ
อ่าฮะ
รถแบบรถแบบโฟวิวอะ
อ่า
ในป่า
โอเคเห็นภาพได้
อะไรประมาณนั้นน่าจะ
ได้ได้
อ่ะไปด้วยกันได้ไปด้วยกันได้โอ
อยาก ครับครับ
เอา
เคค่ะ โอ้เอาผมไปแล้วเหรอ เปลี่ยนเป็นดอกอะไรดีคะน้องณนนท์
เป็นดอกทานตะวันแล้วกันครับ
ทานตะวัน
ก็มีฟางหนึ่งใบแล้วก็เท่าที่ผมจำได้คือเข้มเคยตอบว่าทานตะวันด้วย ใช่ไหมเคยตอบว่าถ้าสมมติว่าเป็นดอกไม้ได้ก็จะเป็นทานตะวัน
อ่า ครับผม
ครับผมทานตะวันครับ
ทานตะวันครับน้องณนนท์ครับ เปรียบดอกไม้ครับผม
มันแย่งผมตอบ
<laughs> ไม่ใช่พี่ขอโทษนะ
ไม่ไม่ไม่เอาดอกให้ข้างบนในซีรีส์
ไม่คือผมก็รู้สึกว่ามันเป็นดอกทานตะวันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคนแบบ energy เยอะมันเป็นคนแบบเรียกว่าอะไรอ่ะก็เหมือนที่ทุกคนรู้กันมันก็มันคล้ายๆหมาโกลเด้นอ่ะมันก็แบบว่าชอบไปเล่นกับคนชอบแบบ energy เยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็คือเป็นดอกทานตะวัน
ใช่ครับผม
นะทั้งคู่เลยน่ารักมากนะคะอ่ะเดี๋ยวไปต่อนิดนึงนะคะอยากให้ทั้งคู่บอกรักนะคะโดยที่ไม่มีคำว่ารักหนึ่งประโยคแต่ว่าอย่างนี้จะบอกกันเองก็ได้นะคะหรือว่าบอกแฟนคลับที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านก็ได้ครับนะคะเดี๋ยวให้น้องณนนท์ก่อนครับผม
ครับผม อะไรนะ
เอาซึ้งๆเลย
อย่ากดดันเพื่อน
เอ้ย
ยินดีที่ได้รู้จักและโคจรมาเจอกันครับ
โอ โอครับ คือ ตอบมาแค่แค่ประโยคไม่กี่ประโยคขนลุกเลยอ่ะ โอมต้องขนลุกยิ่งกว่านะ ต้องยิ่งกว่าโอม <laughs> ขอหนึ่งประโยคครับ
คิดถึงกันมาหาหน่อย
โอเค โอเคเห็นไหมของความมากๆน่ารักมากๆขอบคุณค่ะนะคะนะคะอ่ะไปต่อนิดนึงโอ้โหเชิญ
ใส่มาเข้ามาด้วยนะอันตรายมาก เอ่อคิดว่าถ้าอยากชวนไปที่ไหนเรารู้สึกว่า อยากชวนไปทะเลครับ
อ่าเราพื้นที่ด้วยอะไรด้วย
ใช่ เพราะว่าเวลาเราเราเหนื่อยๆอะไรเงี้ยเราเข้าไปชาร์จที่ทะเล รู้สึกว่ามันเป็นที่มันเป็นที่
อืม
safe zone ของเรา
ค่ะ
ครับผม
ก็คือวันนี้พาแฟนคลับไปเที่ยวทะเลนะคะแล้วส่วนน้องโอมล่ะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
พาแฟนคลับไปเที่ยวไหนดี หรือทะเลด้วย
กูกูไม่ได้กดดันเลยกูแค่กูแค่ตั้งตารอ
ใช่ไปไหนก็ได้ที่มีโอมเอาง่ายๆนะเอาตรงๆเอาตรง
เนี่ย พอแย่งพูดไปเราตอบแล้วมันก็ไม่คมแล้ว
ไม่ไม่ไม่เพื่อนเราบอกเขาไปเลยว่าตอนนี้หน้าเราอะทั่วทั่วทั่วกรุงเทพเลย
อยู่ที่กรุงเทพด้วยกันก็ได้ครับผมก็อยู่กรุงเทพนี่แหละครับ
ๆโอเคนะคะแล้วถ้าเกิดผู้ชายสองคนล่ะอยากไปเที่ยวไหนกัน
เอาจริงๆที่เคยคุยกันไว้ก็ยังไม่ได้ไปสักทีครับ
เอาเนาะเป็นแผนเป็นแผน
ใช่ ใช่ที่เคยคุยกันไว้ว่าเออถ้าว่างวันไหนเดี๋ยวเราไปทะเลกัน
ยัง
อ่ะ
ใช่ยังไม่ได้ไปสักรอบ
มองหาอยู่นิดนึงนะคะคุณคิดว่าถ้ามีอีกฝ่ายห้าคนจะเป็นอย่างไร อุ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้น้องน้องโอบอกโห <laughs> ยังไงครับถ้ามีห้าคน
สมมติสมมติสมมติว่าผมกำลังเล่นมุกอยู่
ค่ะ
และมีณนนท์ห้าคนผมกำลังเล่นเล่นเล่นแป๊บนะ แป๊บนะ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  คือแยกประสาทไม่ออกเลยเว้ยว่าจะต้องฟังคนไหนก่อน
เอาจริงป่ะ กูยังคิดภาพตัวเองห้าคนไม่ออก
นี่แต่ว่าถ้ามีคุณห้าคนก็ดีก็จะได้เขียนเพลงเสร็จไวขึ้นห้าเท่าเลย
อะไร คือ ถ้ากูคนเดียวเริ่มอ่ะมันได้แหละแต่ปัญหาคือกูยังไม่ได้เริ่มเลยเพื่อน
เป้าหมายคุณปีนี้นะ
อ่ะครับผม ได้ครับทำ
ขอบคุณที่สลับฝั่งนิดนึงนะคะโอเคได้ครับผม เดี๋ยวก่อนพอสลับไปฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้ แหมจริงๆก็อยากจะมุดเข้าไปในจอ แอล อี ดี มากๆเลยแต่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย <laughs> นะคะเอาไปต่อนิดนึงนะคะนะคะถ้าไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะคุณคิดว่าอีกฝ่ายจะมุ่งตรงไปช็อปอะไรเป็นสิ่งแรก
ของสะสมครับ
ของของของสะสม
ของเล่นอ่า เลโก้โมเดลกันดั้ม อะไรใช่ไหม
นี่พี่เกอร์
เอ figure merchandise อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
จากภาพยนตร์หรือว่าไอดอลที่เราชอบ
อ่านั่นก็คือของของน้องนนท์แล้วถ้าคุณนนท์ล่ะคะ
ครับ ช่วงนี้เขาน่าจะพุ่งเป็นเลโก้
อ่า
อินเหลือเกินช่วงนี้
โอเคได้ได้ครับได้ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นหนังที่ทำให้ทุกคนได้ ย้อนกลับไปในช่วงที่ทุกคนมีรักแรกกันหรือว่า
อ่า
ช่วงเวลาเก่าๆที่บางอย่างบางสิ่งบางอย่างในในประเทศไทยนี้มันหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบอย่างแบบว่าเออขนมสมัยก่อนเรียกว่าเออหรือว่า
ครับผม
สิ่งการเล่นต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆที่มันแบบว่าอยู่ในยุคยุคก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้รำลึกถึงแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะประทับใจกับหนังเรื่องนี้ครับ
อ่า โอเคน้องนนท์ตอบให้เรียบร้อยปรบมือหน่อย
ไม่รู้ว่ากูต้องไปนะ
ก็ก็กูไปอ่ะกูไปแหละแต่กูอยู่ลิเวอร์พูลไง
อ๋อ
ไม่คือเมื่อก่อนกูเคยเชียร์แมนยูแล้วกูเปลี่ยนไงดังนั้นกูจะกลับไปดีเก่าไม่ได้
โอเคได้ก็นั่งนั่งนั่งตรงที่เดียวกันแหละแต่ว่านั่งกันคนละที่แหละ
ใช่
โอเค
ใช่
รู้เรื่องจบดิวนะคะโอเคค่ะถ้าได้ทำโชว์พิเศษให้แฟนคลับได้ดูทั้งสองคนอยากทำอะไรคะ
ได้
เดี๋ยวรอเจอวันที่หกสิงหาครับผม
บางคนชวนกันเล่นเกมแล้วคู่ของคุณล่ะชวนทำอะไรคะ
คือส่วนใหญ่เหมือนเรียกว่าอะไรเดียวพอมันทำงานด้วยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยพอมันทำงานด้วยกันทุกวันเรามีอะไรนะ
นอน
ใช่ผมจะนอน แล้วแล้วพอมาทำงานด้วยกันทุกวันมันรู้ว่ามันจะต้องเจอทุกวันอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ห่างๆกันบ้างอะไรเงี้ยแบบว่าต่างคนต่างทำกิจกรรมที่แบบว่าตัวเองชอบอะไรเงี้ยมันอาจจะไปออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ยส่วนผมก็
นอน
นอนครับผม
ชอบคนนี้มากเลยนะที่จริงๆแล้วต้องพักผ่อนนะคะโอเคแล้วเวลาที่ทั้งสองคนเหนื่อยๆมีวิธีให้กำลังใจกันแบบไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวถามน้องโอม
ใช่
ให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วการกอดเป็นอะไรที่ส่งอารมณ์ได้ดีที่สุดสำหรับผม ใช่แค่เราได้กอดกันแล้วก็ ทุกครั้งที่กอดมันจะมีความแบบปึ๊บ
อืมนะเวลาพูดเนี่ย
ปึ๊บหนึ่งเพื่อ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 ส่งพลังงานบวกให้กันแล้วก็รู้สึกว่าได้ฮิวตัวเองทุกครั้ง
ณนนท์เหนื่อยไหม
ใครเขาจะมากอดฉันพร่ำเพรื่อ
เออ
เขากอดกันเขาไม่ให้พวกเธอเห็นหรอก
เออ ช่วยด้วย เขาให้กำลังใจ กันอยู่แล้วนะคะอ่ะไปต่อนิดนึงนะคะ จะ เขาให้กำลังใจเขาให้กำลังใจตลอดเลยนะคะ โอเค ไปต่อนะคะสำหรับเรื่องพูดถึงในเรื่องของแบบเรื่องสมยศเท่าเทียมนะความประทับใจที่เรารู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยของน้องโอประทับใจอะไรน้องนนท์คะ
เอาเป็นเรื่องที่ไม่เคยตอบบ้างแล้วกันเอ่อผมรู้สึกว่าณนนท์เป็นคนที่มีความ professional ในหลายๆด้านมากไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การแสดงหรือว่าการทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า
ค่ะ
เขาไม่กัก
อืม
เขามีอะไรเขาแนะนำ
ค่ะ
เขาเขาช่วยให้เรามี เอ่อเป้าหมายมี motivation มีแรงจูงใจที่จะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ทำให้ได้เลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็แต่แต่ไม่ได้แบบ
อ่า
feel แบบว่า อะไรอะไรอะไรแต่แต่ feel แบบเฮ้ยเอออย่างนี้ดีอย่างนี้ดีนะ
บอกต่อสิ่งที่ดีบอกต่อสิ่งที่ดีค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่โดยที่ไม่กักอะไรครับใช่ครับ
มีอะไรดีก็บอกต่อไป นะคะอ่ะส่วนน้องณนนท์ ประทับใจอะไรคุณนนท์คะ
คือเรารู้สึกว่า เอ่อเพื่อนเราคนเนี้ยมัน คือในผมก็เพิ่งมาย้อนคิดดูว่าในชีวิตเราอ่ะเพื่อนเราไม่เยอะ เพื่อนเรามีแค่แบบชิมอนมีมาร์คมีโอแค่เราอยู่ก็เนี่ยผมก็เวลามีอะไรผมก็จะสมมติว่าผมจะกินข้าวอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะชวนชิมอนเวลามีเรื่องมีปัญหาเรื่องรถเงี้ยก็จะถามถามมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างการแสดงเราก็จะคุยด้วยกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่า มันเมื่อเรามาทบทวนกับตัวเองดูแล้วว่าเราให้คนที่เข้ามาอยู่ในคำว่าเพื่อนของเราได้ยากมากเรารู้สึกว่า มันเป็นคนจริงใจ มันเป็นคนแคร์เราอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเราจะรู้สึกแย่หรือเราจะนอยอะไรเงี้ยมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเราแล้วบอกว่าแล้วแล้วก็ถามเราด้วยความเป็นห่วงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเพื่อนคนเนี้ยจริงใจ
ค่ะ โอ้โหปรบมือได้นะคะจริงๆทุกคนนะมีเพื่อนดีที่สุดนะคะแต่ไม่ต้องมีเพื่อนเยอะ ไม่ต้องเยอะ นะคะน้องนนท์คะ
ครับผมก็ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับผมรักษาสุขภาพกันนะครับแล้วก็อย่าไปหลงลืมที่จะส่งมากันนะครับแล้วเจอกันที่นี่อย่างนี้ครับผม
โอ้ย ดูผมน้องตลอดอะ นะคะน้องนนท์แบบอ่ะฝากช่องทางนิดหนึ่งนะคะฝากช่องทางการติดตามค่ะแล้วก็ของทั้งสองท่านเลยค่ะ
ครับ
อ่ะ
ครับฝาก ไอ จี นะครับนนท์พุทธกรนะครับแล้วก็ Twitter แอท ไมค์ อี นะครับแล้วก็ช่อง YouTube นะครับก็เป็นติดตามกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะเพราะวันนี้ทั้งสองท่านค่ะนะคะอย่างที่แจ้งเมื่อสักครู่เลยว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยดีใจที่ได้เจอน้องทั้งสองท่านแต่ Destiny ของเราค่ะก็ดีใจมากๆที่สองท่านให้เกียรติมาในวันนี้เพราะวันนี้คือวันครบรอบนะคะครบรอบสี่ปีแล้วค่ะนะคะที่เราจะก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าและทั้งสองค่ะอวยพรให้กับทาง DestinyClinic นิดนึงค่ะ
ครับก็ขอให้ DestinyClinic นะ
ก้าวเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วขอให้เป็นปีที่ห้าที่มั่นคงยิ่งขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับผมขอให้เติบโตเติบโตยิ่งขึ้นไปนะครับผม Happy Birthday Destiny ครับ
ปรบมือ น่ารักมากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะก็คือความน่ารักของน้องสองท่านนะคะ เดี๋ยวเอ่อลำดับต่อไปเดี๋ยวมองงานนิดนึงนะลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะเป็นการถ่ายภาพนะคะ แต่ก่อนที่จะถ่ายภาพกับแขก วี ไอ พี หรือว่าลูกค้า Super วี ไอ พี เดี๋ยวพี่จิ๊บขออนุญาตน้องทั้งสองท่านนะคะ ให้ก่อนนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มถ่ายจากมุมนี้ก่อนเลยนะคะ โอเค แล้วก็จะเป็นช็อตต่อไปคือถ่ายภาพกับแขก Super วี ไอ พี นะคะหรือว่าลูกค้า Super วี ไอ พี ค่ะหนึ่งสองสามแชะโอเคนะคะ ประมาณนึงเนาะอ่าเชิญด้านนี้เลยค่ะนะคะโอเคค่ะนะคะ เดี๋ยวมุมนี้ได้เลยนะคะโอเค น่ารักดูสิส่งสายตาคิดถึงนะคะ ของแบล็คพิงค์ค่ะอ่าเดี๋ยวเชิญมองด้านนี้เลยครับโอเค มองตรงกลางได้เลยครับโอเคมองตรงกลางนะอ่ะพร้อมแล้วจ้ะหนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะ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 โอเคนะคะน่ารักจังเลยนะคะอ่ะซ้ายมือของของน้องๆนิดนึงครับโอเค ได้เลยครับโอเคหนึ่งสองสามแชะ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 โอเคยัง โอเค ลูกแขกโอเคโอเคเรียบร้อยขอบพระคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญนะคะ เดี๋ยวให้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะคะ เตรียมพร้อม face shield ให้น้องเพื่อถ่ายภาพค่ะ กับแขก Super วี ไอ พี นะคะ ที่ไว้วางใจค่ะให้กับ DestinyClinic ได้ดูแลนะคะ โอเค เจ้าหน้าที่ส่ง face shield เลยนะคะ ทีนี้การถ่ายภาพของแขก Super วี ไอ พี จะพรีเมียมนิดนึงนะคะ ก็คือสาม action ในการถ่ายภาพนะคะ และสามารถเซฟรูปได้ผ่านทางแฟนเพจค่ะนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขออนุญาตเชิญท่านแรกเลยค่ะนะคะสาม action นะ